คะน้องยี่สิบเอ็ดวันไม่ถ่ายมาสองวันแล้วแบบนี้ปกติหรือผิดปกติคะน้องทานนมแม่ค่ะลูกของเราเองนะคะระบบลำไส้ของเด็กเองยังทำงานได้ดีไม่เท่ากับผู้ใหญ่เราช่วงเบบีจนถึงประมาณสักเกือบๆจะปลายเดือนที่หนึ่งคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าลูกถ่ายบ่อยมากแต่ทีเนี้ยพอเข้าสู่ประมาณปลายเดือนที่หนึ่งจนถึงประมาณเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ลำไส้ของน้องค่ะจะมีการที่การทำงานต้องเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปชั่วคราวเราจะเจอว่าเหมือนน้องอะค่ะ ลำไส้น้องอะค่ะเขาจะมีการขยายขนาดแล้วก็มีความยาวที่เพิ่มมากขึ้นดูดซึมเอาสารอาหารในนมแม่ไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดและนมแม่เองอะค่ะก็เป็นนมนะคะที่แทบไม่มีของเสียเลยคือกินแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเลยแทบไม่เหลือกากเวลาที่น้องเขาจะอึออกมาต้องมีกากกับอุจจาระนะคะน้องถึงจะสามารถที่จะอึออกมาได้ด้วยกากมันน้อยก็เลยต้องสะสมนะคะให้มีกากในปริมาณที่มากพอน้องถึงจะสามารถที่จะอึออกมาได้แล้วก็เลยอาจจะเจอว่าน้องอะค่ะหลายๆวันถ่ายซึ่งจริงๆอะค่ะค่ายี่สิบเอ็ดวันไม่ถ่ายมาสองวันแล้วคุณแม่ไปดูที่อาการของน้องว่าน้องอะค่ะมีอาการอย่างไรบ้างโดยทั่วไปถ้าสมมุติว่าน้องอะค่ะ ไม่ถ่ายและน้องยังคงกินได้หลับได้สบายดีท้องนิ่มดีอาจจะมีผายลมมีกลิ่นนิดนึงดูอึดอัดแน่นท้องดูแลโดยใช้มหาหิงนะคะเบบี้เจลนะคะอย่างเช่นของอัมบิลี่นะคะทาที่หน้าท้องให้ลูกพอช่วยได้ทำท่าเข่าชิดพุงทำท่าปั่นจักรยานในอากาศพอช่วยได้และคุณแม่ค่ะไปช่วยลูกอีกแรงหนึ่งก็คือคุณแม่ตัวของคุณแม่เองนะไปดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้น สองถึงสาม ลิตรและคุณแม่เองไปกินผักนะคะผลไม้เพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นมะละกอสุกนะคะส้มมะขามนะคะเนาะพรุนนะคะช่วยลูกด้วยอีกแรงหนึ่งเพื่อที่ให้ลูกค่ะได้รับนะคะไฟเบอร์นี้ผ่านทางน้ำนมแม่อีกแรงหนึ่งจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกได้นะคะและคุณแม่ค่ะเน้นให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้านมแม่จะมีสองส่วนเนาะนมแม่ที่ออกมาหยดแรกๆค่ะจะเป็นนมแม่สีใสๆนะคะจะมีส่วนประกอบหลักคือน้ำกับน้ำตาลแลคโตสน้ำตาลแลคโตสนะคะจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกได้ให้คุณแม่ค่ะเอาลูกมาดูดเต้าข้างละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีข้างละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าปั๊มนมก็ได้แต่ ห้าถึงสิบ นาทีแรกค่ะคือเป็นนมแม่ส่วนหน้าก็แบ่งนมส่วนนี้ค่ะมาให้ลูกกินก็จะช่วยกระตุ้นทำให้ลูกของคุณแม่ค่ะขับถ่ายได้นะคะเนาะซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องอาจจะแบบสองวันถ่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ่ายออกมาเป็นเนื้อสีเหลืองนะคะเนาะนิ่มดีนะคะเนาะแบบนี้ไม่ต้องกังวลอะไรแต่หากสมมุติว่าคุณแม่ได้ลองทำแล้วแล้วน้องค่ะไม่ได้มีอาการแบบนี้เลยน้องค่ะมีอาการคืออึดอัดงอแงท้องแข็งโตตึงร้องไห้ไม่กินนมอาเจียนนะคะหรืออาการใดๆก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันไม่สุขสบายของเด็กแล้วเรารู้สึกว่าลูกฉันไม่โอเคแน่นอนแบบนี้ก็ไม่อยากให้คุณแม่นิ่งนอนใจนะคะคุณแม่พาน้องค่ะไปตรวจกับคุณหมอเพื่อให้คุณหมอค่ะช่วยตรวจประเมินนะคะว่าสาเหตุค่ะเกิดจากอะไร